สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ก็อยู่กับผมพุทธนะครับ จากช่อง Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest กับเซิร์ฟเวอร์ 555 นะครับทุกคนก็วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 แล้วนะ ก็เข้าวันที่ 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ 555 นะครับสำหรับ ID สายฟรีของเรานะ ก็แต่วันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับทุกคนว่าวันนี้มันมีอะไรเข้ามาใหม่นะครับในวันที่ 3 แล้วก็เล่นยังไงนะครับในวันที่ 3 นะ ก็ก่อนอื่นนะครับ ทุกคนก็ใครที่หลงเข้ามาแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ใกล้จะ 50,000 sub แล้วนะครับ ทุกคนใครยังไม่กดก็ฝากทุกคนกดให้ผมด้วยนะครับ ก็ วันนี้นะก็ตอนนี้ผมเวล38 นะครับทุกคนก็อยาก ให้มันจบเวล39 นะสำหรับวันนี้จะพยายามทำให้มันขึ้นเลเวล39 ให้ได้นะครับสำหรับวันนี้นะก็ตอนนี้ 38 เพิ่งต้นๆ 38 เองนะ ก็อันดับพลังนะครับ อันดับพลังตอนนี้ แทบจะไม่อยากเข้ามาดูเลยสำหรับอันดับพลังนะ 300 กว่าทุกคน 383 ก็ มีฮารุนะขึ้นอันดับ 1 นะครับ ทุกคนตอนนี้ ก็พลังอยู่ที่ 170,000 <laughs> คนอื่น 170,000หมดแล้วอะทุกคนพี่แจ๊บก็อันดับ 3 นะ YouTube เต่าซี ไอเอาพี่เต่าไอดีใครเนี่ย <laughs> ไอดีใครอะไอดีพี่เต่าเลยเหรอ แล้วก็ มีนนนี่วินนนี่ก็ สายเติมฟุ น่าจะสายเติมฟุ มีใครอีก สายฟรี015พยัก5พยักหนีนี่อันนี้ปะ เฮ้ยพี่มิ่งนะ แล้วก็แรมคุงอันดับที่24นะ ก็คนไทยเยอะมากนะทุกคนคือคนลงเซิร์ฟเวอร์นี้เยอะมากๆนะ ก็ผ่านด่านอยู่ที่48นะครับตัวละครสุดแกร่ง600กว่าเลยนะแล้วก็กิลเป็นอันดับที่14นะครับก็เข้า มั่วๆซั่วๆไปเลยนะทุกคน แล้วก็ฝึกตรงนี้นะทุกคนตรงนี้มันก็ถึงวันที่3แล้วใช่ไหมแล้วก็ ตรงไหนนะเนี่ยมันจะแจกเป็นเศษ ใต้ดินอ่ะมันจะแจกเป็นเศษใต้ดินมานะ25เศษนะครับทุกคนแล้วก็ จะอัพใต้ดินขึ้น3ดาวก่อนนะทุกคนเนี่ย พยายามอัพใต้ดินให้ขึ้น3ดาวก่อนนะถ้าใครแบบไม่มีสายอาวุธเลยอัพแค่ใต้ดินก็น่าจะ3ดาวนะทุกคนสำหรับวันนี้นะผมมันมีแฟตด้วยนะประเด็นมันมีแฟตด้วยมันก็เลยใต้ดินไม่ได้3ดาวนะแล้วก็วันนี้ได้ตัวใหม่มานะสำหรับผมนะได้ฟินิกแมนมานะนกย่างนะทุกคนก็ไม่เคยจะได้ตัวแบบพวกกัวกิสึพวกอะไรกับเขาหรอก <laughs> ก็ได้เป็นฟินิกแมนมานะครับทุกคนมาดูที่เฮานะเฮาก็ เหมือนว่ายังไม่มีอะไรนะทุกคนนะมันก็ยังเหมือนเดิม ยังเหมือนเดิมเลยต่างหากล่ะ ก็ขอข้ามไปเลยนะขอรับตรงนี้แล้วก็ ขอออกไปเลยนะครับทุกคนข้ามออกไปเลยนะ ปึ๊บ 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 ขอกดรับก่อน กดผิดนะทุกคนตะกี้ ปึ๊บ มาดูตรงเอาไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ market นะทุกคนพลังงานผมซื้อถึง250นะ ถ้าไม่เวล39ก็ เฮ้ยถ้าไม่เวล ใช่ไม่เวล39ผมก็จะอัดอีกประมาณ3ครั้งนะก็880เพชรเลยนะก็ค่อนข้างเยอะนะโกก็ซื้อ1ป่องม่วงซื้อ2นะครับทุกคน แล้วก็ โซนตรงนี้นะตรงนี้อย่าลืมมาซื้อนะครับทุกคนมัน เมื่อวานซื้อแล้วใช่ไหมแล้วก็วันนี้เป็นวันจันทร์มันจะ reset นะครับทุกคนแล้วก็ซื้อไปเลยนะตรงนี้ เพื่อให้เลเวลขึ้นเร็วนะ แล้วก็ตรงนี้ก็แนะนำให้ดูโฆษณาเหมือนเดิมนะ แล้วก็โฆษณาก็ดูเอาพลังงานนะครับ วันนี้ก็มีสอบเป็น rank silver นะทุกคนผมก็สอบมาเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้อยู่อันดับที่870กว่าเลยนะ ก็ค่อนข้างที่จะไกลอยู่พอสมควรนะครับทุกคน แล้วก็ฝึกฝนก็เหมือนเดิมนะแลบวิจัยก็ยังเหมือนเดิมนะตรงนั้นอ่ะเอ้ยไม่ใช่แลบวิจัยแลบอะไรนะแลบวิจัยนั่นแหละก็ยังเล่นแบบ ตัวแบบ ไม่ใช่แบบแลบวิจัยมันเล่นแบบ จนถึงแพ้จนถึงเล่นไม่ได้นะทุกคน ตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างทุกคนสำหรับวันที่3นะ แล้วก็ story ก็ตอนนี้พยายามปลดภาพนี้อยู่นะแต่ก็ น่าจะยังยากอยู่ ตรงนี้ก็ปลดตรงนี้แล้วก็มา1-1ตรงนี้นะเพราะว่ายังไม่ได้ตรงนี้ แล้วก็วันนี้มี เหมือนมีเกวินเข้ามาขายตรงแล้วนะครับทุกคนเกวิน อยู่ไหน เกวิน นี่เกวินเข้ามาขายตรงแล้วนะครับทุกคน2,800นะได้เกวินบวก skin นะครับทุกคนแล้วก็ อีก2,800ได้อาวุธ3ดาวนะครับทุกคนก็ ตึงๆนะถ้าใครอยากจัดก็สามารถจัดได้เลยนะสำหรับเกวินใจเกเรนะ ก็มาดูที่กิวนะครับทุกคนกิวตรงนี้ แนะนำให้ขอเป็นเศษ SR เหมือนเดิมนะตรงนี้นะ ก็ใครขอไม่ได้ขอใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้ทุกคนตี ไอ้นี่เลยนะเนี่ยดร.จีนัสตีให้ถึงรางวัลขั้นสูงนะครับทุกคนแล้วก็ทุกตัวนะตีแยกเป็นทุกตัวเลยให้ถึงรางวัลขั้นสูงก็เพียงพอแล้วนะครับทุกคนเนี่ย ก็แยกกันแยกตีนะอย่าไปตีแค่ตัวเดียวนะเดี๋ยวไม่ได้ของนะทุกคน แล้วก็วันนี้มันจะแจกของฟ้าผมก็ได้ป้องกันอีกแล้วนะทุกคนแล้วก็ผมก็รีไปละรีไปละของฟ้าอันนี้ก็ได้ป้องกันวันนี้ก็ได้ป้องกันอีกนะรู้สตาร์แล้วนะว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคนแต่ผมจะเล่นระยะยาวไงไม่เป็นไร ค่อยๆเล่นไปนะสำหรับสายฟรีอย่างผมนะ เรื่อยๆนะครับทุกคน ส่วนการ์ดนะผมก็อัพขึ้น1ดาวแล้วก็ฟินิกแมนผมอัพขึ้น1ดาวนะเพราะว่าอัพขึ้น2ดาวน่าจะไม่ได้มัน เยอะเกินไปนะทุกคน นะตัวก็ประมาณนี้นะทะเลก็2ดาวแล้วนะแล้วก็เอาฟินิกแมนมาแทนคอมบุนะครับตอนนี้สำหรับ ID ของผมนะ สำหรับตอนนี้นะครับ ก็มาทุกคนก็ น่าจะเป็นประมาณนี้แหละสำหรับ แนะนำนะในการเล่นนะวันที่3นะครับทุกคนก็ แนะนำว่ามีอะไรมานะสำหรับวันที่3นะก็เมื่อวานบางคนเขาบอกว่าอัดจนครบเลเวลไม่ขึ้น35อันนี้ผมก็ งงเหมือนกันนะทำไมถึงไม่ขึ้น35นะคน ส่วนมากมันจะขึ้น35 35นะ35กว่าๆเลยนะครับทุกคนไม่รู้เหมือนกันอันนี้น้องผมก็ไม่ขึ้นนะแนปนะไม่ขึ้นเหมือนกันผมก็งงเหมือนกัน <laughs> ว่าไปพลาดตรงไหนนะก็ไม่ได้ดูให้น้องมันด้วยเมื่อวานอะแล้วน้องมันบอกว่าอัดจนหมดแล้วนะ ก็มาทุกคนใครที่อยากออกคลิปนะวันนี้ stream ป้า stream นะครับ พี่แจ๊บเอ้ยพี่แจ๊บ on อยู่ด้วยปะ กูมีหมดอะไรวะนะมีใครนะที่อยากออกคลิป ขอหาก่อน ไหนอันนี้ตบผมหน่อยพี่น่าจะตั้งแต่เมื่อคืนนะครับอันนี้ ไม่น่าจะมีนะแต่ขอกับลองกับแนปหน่อยนะ แนปอยู่ไหนอะ เดี๋ยวนะขอจัดทีมก่อน แบบนี้ ก็หาสู้กับแนปนะแนปก็ เติมฟุนะทุกคน อยู่ไหน เลยเหรอ โอ้โหแล้วเพื่อนเยอะซะด้วยประเด็นอะ น่าจะต้องได้ไอ้นี่ปะ อ๋ออันนี้ปอเหรอตัวผมหน่อยปอเองนี่ปอเหรอ น้องๆตามมาเยอะนะเนี่ยแนปออนอยู่เหรอ อันนี้เหรอ ไม่ใช่ คนไหนแล้ววะแนปอะ เนี่ยเหรอ อ๋อนี่ไง มาทุกคนขอลองกับแนปนะแนปมีฟูบุกิล่าง2ด้วยนะ คนก็ตึง แฟดผมได้เปิดก่อนนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บใครที่อยากออกคลิปก็สามารถทักมาหาผมได้นะทุกคนทักมาในเกมนะ มาแฟดผม เอ้าทำไมแฟดไม่ไล่โจมตีอะ ต้องมีคิซึมมา แฟดก็ไล่แทงปาบระเบิดบึ้ม ฟินิกแมนตีธรรมดาไป แฟดก็ไล่โจมตีไปอีกปึ๊บ ระเบิดบึ้ม แฟดก็โจมตีไปอีกระเบิด บึ้ม ไม่น่ารอด ไม่น่ารอดไม่น่ารอดจริงๆสู้คนที่มีฟุไม่ได้จริงๆนะ สำหรับไอทีผมนะ ไหนแล้วอ่ะ ปออยู่ไหนแล้วเอ่ย นี่ปะไม่ใช่ นี่ปะ นี่ปอนะตบน้องๆคนดูนะที่รู้จักนะครับทุกคน มาน้องปอน่าจะเล่นเป็นสายฟรีนะดูจากอันนี้แล้วไม่น่าจะเติม ฟินิกแมนก็ตีธรรมดาไป นอน เอ้ย ไม่นอน แต่ผมก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย แปดประกายแสงก็ไล่ ulti ระเบิดไปนะ นอนเท้งๆไปแล้วหนึ่งตัว ก็ฟินิกแมนตีธรรมดา แฟดก็ไล่โจมตีไประเบิด บึ้ม โอเค เรียบร้อย หาใคร ใครอีกอะ ขออีกคนนะ ขอเป็นคนสุดท้าย ใครที่รู้จัก เอาต้นละกันต้นวง username นะ อยู่ไหนละ Nice May โอ้ไม่ได้ on ตั้งแต่ เมื่อวานปะเนี่ย น่าจะยังไม่ได้ on ตั้งแต่เมื่อวาน น่าจะยังไม่ว่าง แฟดประกายแสงผมได้ไล่อันติไปนะ 40,000 นะ แล้วก็ใต้ดินพิโรธไป ฟินิกแมนก็ตีธรรมดาไป กีน็อตตีธรรมดาไปนะ อยากได้กาโร่นะทุกคน อยากได้กาโร่นะ ตอนเนี้ย เพราะว่าจะเอามา combo กับแฟดนะทุกคน ไล่โจมตีแล้วปึ้มบึ้มบึ้มเลยนะ ระเบิดไป ดูระเบิดแฟดก็แรงนะ ถึงผมไม่ได้ปั้นโหดก็ตามเถอะจะตายละ ตายแล้วโอเค เรียบร้อย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนในวันที่3นะทุกคนวันที่3ก็แนะนำให้ ไม่ถึงเวล39ก็ได้นะ แต่ถึงต้องเวล38 500 600อ่ะประมาณครึ่งหนึ่งนะทุกคนเวล38ครึ่งก็ได้นะไม่ต้องเวล39แบบไม่ต้องอัดจ่าขนาดนั้นก็ได้นะครับทุกคนก็ ในคลิปวันนี้นะทุกคนก็มีเพียงเท่านี้นะสำหรับวันที่3นะครับทุกคนก็รอดูในวันพรุ่งนี้ได้เลยนะครับทุกคนก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกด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 ให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็ ใครที่มีคอมเมนต์อยากสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้ล่างคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากทุกคนกดติดตามไว้ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ก่อนที่จะไปนะป่องม่วงฟาร์มพรุ่งนี้นะครับไว้ฟาร์มพรุ่งนี้นะครับทุกคนก็ดองไว้ด้วยนะทุกคนฟาร์มของฟ้าพรุ่งนี้นะครับไว้เจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันครับ